สวัสดีครับ อยู่กับผมเดียนนะครับ ในรายการครัวเด็กเล็กนะครับจำวันนี้ ฝากติดตามช่องผมที่แคทเกมเดียเกมด้วยนะครับ
แล้วจะมาทำอะไร
มาทำผัดวุ้นเส้นมั้งครับ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ที่รู้ผมทำแน่นอน ก็ ตอกไข่ยากเหมือนกันนะเนี่ย รู้อะไรตกเนี่ย โอเคนะครับ ก็ตอกไข่เสร็จแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็เอาไว้ตกแต่งนะครับ อันนี้ก็วุ้นเส้นนะครับ วัตถุดิบ อันนี้ก็ผักกาดนะครับ อันนี้ก็มะเขือเทศอุ้ยอุ้ย และเดี๋ยวเราไปทอดไข่กันก่อนเลย รอมันเดือด ก็ทำให้มันแตกหน่อยๆนะครับ ให้มันแตกหน่อยๆนะ น่ากินไหมครับท่านผู้ชม ที่ใส่กระเทียมเพราะว่าจะทำให้มัน มีกลิ่นหอมครับ
หอมแล้วใส่
เสร็จแล้วก็ใส่ ผักกาดครับ ใส่ตามที่ต้องการครับ แต่ส่วนตัวก็ชอบเยอะๆครับ เพราะผมทำให้พ่อกับแม่นะ แต่นิดหน่อยคงไม่
ใส่อะไรอีก ใช้ได้ยัง
เลย โอเคครับ
จะค่อยหมู ท่านผู้ชมแล้วเสร็จแล้ว
แล้วก็น่ากินนะ สี่ หวังว่า ถ้าพ่อแม่คนไหนต้องการให้ลูกทำอาหารก็คอยคุมอยู่ใกล้ๆนะครับ